ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับมธุรสค่ะ ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ ค่าบูชาครู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบ นาที หรือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ซึ่งในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเรื่องของการงาน ท่านจะมีความขยันขันแข็ง เอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ท่านจะสามารถรับมือกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี มีความเข้มแข็งในการทำงานสูง มีโอกาสเดินทางไกลเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่การงาน แต่ขอให้ท่านดูแลสุขภาพ ระมัดระวังความเครียดความกดดันจากการทำงาน หาเวลาพักผ่อนด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของการเงิน ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนถึงวันที่ หก มิถุนายน ท่านที่มีลูกหลานบริวาร ท่านจะมีโอกาสใช้จ่ายเงินไปกับลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้น หรือท่านจะใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยว หรือเพื่อความบันเทิงต่างๆมากขึ้นค่ะ และตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ท่านจะมีความมานะอดทนในการหาเงินมากยิ่งขึ้น และท่านจะมีโอกาสได้รับเงินจากดอกเบี้ย หรือได้รับเงินจากกรมธรรม์ ความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ และส่งผลดีกับท่านที่เป็นนายทุนออกเงินให้กู้ยืม หรือผู้ที่มีทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า หรือมีทรัพย์สินต่างๆ ท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดีจากทรัพย์สินดังกล่าวค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะมีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น หรือได้เข้าไปช่วยกันจัดการทรัพย์สินผลประโยชน์ และแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันค่ะ ส่วนคนโสดท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนดีมีฐานะ มีทรัพย์สิน มีหลักมีฐาน และมีโอกาสที่ญาติญาติจะแนะนำให้ค่ะ ส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ การเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า สถิตเข้าสู่ลัคนาราศีภายใต้เรือนภพต่างๆมีความหมายดังนี้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพอริ ได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพสหัชชะตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีไหวพริบและความจำที่ดีขึ้น ซึ่งท่านสามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานให้มีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น ในบางท่านจะมีโอกาสเดินทาง หรือได้ติดต่อสื่อสาร ได้ร่วมงานกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของท่านมากขึ้นค่ะ และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร งานโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆค่ะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นราชาโชค ผลนี้ท่านจะมีความขยันขันแข็งเอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ในระหว่างนี้ท่านจะสามารถรับมือกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี และมีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้นค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำการเงินของชาวลัคนาราศีมีน ดาวพระอังคารเป็นดาวประจำเรือนภพกุดุมภะและสุภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ สำหรับท่านที่มีลูกหลานบริวาร ท่านจะใช้จ่ายเงินไปกับลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้น หรือท่านจะใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยว หรือเพื่อความบันเทิงต่างๆมากขึ้นค่ะ และในระยะนี้ หากท่านจะลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ขอให้ท่านศึกษาให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะคะ จากนั้นดาวพระอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีความมานะอดทนในการหาเงินมากยิ่งขึ้น จะมีความต่อสู้ดิ้นรนในการทำมาหากิน มีความเข้มแข็งในการทำงานสูง และมีโอกาสเดินทางไกลเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่การงาน ในระหว่างนี้ โอกาสได้รับเงินจากดอกเบี้ย หรือได้รับเงินจากกรมธรรม์ความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่เป็นนายทุนออกเงินให้กู้ยืม หรือผู้ที่มีทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดีจากทรัพย์สินดังกล่าวค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำความรักของชาวลัคนาราศีมีน ดาวพระพุธเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุและปัตตนิ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะมีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น หรือได้เข้าไปช่วยกันจัดการทรัพย์สินผลประโยชน์ ได้แบ่งปันผลประโยชน์บางอย่างร่วมกันค่ะ ส่วนคนโสดท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนดีมีฐานะ มีทรัพย์สิน มีหลักมีฐาน และมีโอกาสที่ญาติญาติจะแนะนำให้ค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีน และเป็นดาวประจำการงาน ดาวพฤหัสบดีได้ยกเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพพันธุตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นประ เป็นอุจจาวิราช ส่งผลให้ท่านจะมีจิตใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ท่านจะมีโอกาสได้ดูแลผู้อื่นมากขึ้น ได้ใกล้ชิดกับพ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านมากขึ้น และในระหว่างนี้ ท่านจะมีโอกาสสร้างฐานะให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น มีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่ดิน อาคารสถานที่ หรือยวดยานพาหนะต่างๆ และส่งผลดีกับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย บ้าน ที่ดิน อาคารสถานที่ บริษัทห้างร้าน หรือยวดยานพาหนะต่างๆค่ะ และในบางท่านจะได้รับมรดกตกทอดค่ะ แต่ในระหว่างนี้ขอให้ท่านดูแลสุขภาพ ระมัดระวังความเครียดความกดดันจากการทำงาน หาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะและมรณะ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ส่งผลให้ท่านจะหาเงินเก่งขึ้น จะมีไหวพริบในการหาเงินมากขึ้น ท่านจะได้รับเงินหรือผลประโยชน์จากการเดินทาง หรือจากการได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยในการหาเงินหารายได้ และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานด้านการติดต่อสื่อสาร การคมนาคมขนส่ง หรืองานโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆค่ะ สังคมเพื่อนฝูงจะพึ่งพาอาศัยได้ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีน ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะ ได้ยกมากุมลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวโชคลาภมากุมลัคนา ส่งผลให้ท่านจะโชคดี ดวงเฮง มีโอกาสได้ลาภลอย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ท่านจะสามารถใช้ประสบการณ์ความรู้และความสามารถในการทำงานเพื่อหาเงินหารายได้ได้อย่างเต็มที่ ท่านจะได้รับรายได้จากช่องทางต่างๆมากขึ้น สังคมเพื่อนฝูงจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพวินาศ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะมีเซนส์ มีสัมผัสที่หก หากจิตท่านนิ่ง ท่านจะสามารถรับรู้สิ่งต่างๆที่เข้าสู่กระแสจิตได้ และท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขันค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ